คนที่ตกอยู่ในความมืดถ้ามืดขนาดมองไม่เห็นคนอื่นก็นับว่ามืดมัวแต่ถ้าลงได้มองดูตัวเองก็ไม่เห็นด้วยก็จัดว่ามืดมิด มาต่อกันครับนะเป็นส่วนขยายของคำว่าสมานัตตาเนาะคราวที่แล้วก็บอกไปแล้วเนาะว่าสมานัตตาเนี่ยแปลสมานัตตา <laughs> พูดเร็วลิ้นพันกันสมานัตตตานะครับคือการวางตัวสมนั่นเองเนาะคราวนี้เป็นยังไงนะต่อกันเนาะหัวข้อดูตัว อี พี ที่แล้วนะบอกไปแล้วว่า สามข้อเนาะทานปิยวาจาอัตถจริยาเนี่ยไปจัดการเพื่อประโยชน์ของคนอื่นนะครับคือจัดการที่ตัวคนอื่นนะพูดเพราะกับเขาอะไรเขาโน่นนี่นั่นนะแต่ว่าสมานัตตาเนี่ยมาจัดการที่ตัวเองเป็นยังไงนะครับดูตัว นะที่ว่าวางตัวสมนั้นพูดสั้นๆคือทำตัวให้สมกับที่ตัวเป็นวันไหนว่างๆลองหยิบกระดาษมาสักแผ่นหนึ่งกับดินสอหรือปากกาก็ได้แล้วก็ลองนึกสำรวจดูตัวเองว่าเวลานี้เราเป็นอะไรนึกได้ก็เขียนลงใส่กระดาษไว้เช่นว่าเราเป็นลูกของคนนั้นเรามีฐานะเป็นลูกเราเป็นพ่อแม่ของเด็กเหล่านี้เรามีฐานะเป็นพ่อแม่เราเป็นน้องคนนี้เป็นพี่คนนั้นเป็นศิษย์อาจารย์โน้นเป็นครูของคนเหล่านั้นนึกไปเขียนไปเวลานี้เราเป็นอะไรอยู่ตั้งหลายอย่างแทบจะจำไม่ได้ทั้งหมดแต่ถ้ารักความก้าวหน้าก็ต้องพยายามคิดนี่แหละแบบฝึกหัดเพื่อความก้าวหน้าเป็นแบบที่ง่ายแต่ได้ผลแน่นอนอันนี้เหมือนการโคชชิ่งตัวเอง นะผมผมเคยเคยเรียนรู้มานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบจบจนเป็นโค้ชเป็นไลฟ์โค้ชอะไรไม่เคยเป็นนะครับแต่ว่ากระบวนการตรงนี้มันคือกระบวนการในการ coaching ตัวเอง coaching มันแปลว่านำนะนำตัวเองได้นะเนี่ยคือการที่ analyze หรือว่าวิเคราะห์ตัวเองได้นะครับแล้วเราจะสามารถนำตัวเองได้ที่เขาพูดกัน life coach life coach อะไรเนี่ยนะหลายคนยังไม่รู้จักความหมายเลยว่าไอ้คำว่าโค้ชเนี่ยแปลว่าอะไรเนาะ แต่ถ้ารักความก้าวหน้าก็ต้องพยายามคิดอ่ะอ่าไปแล้วนะตรงนี้เนาะนี่แหละแบบฝึกหัดเพื่อความก้าวหน้าเป็นแบบที่ง่ายแต่ได้ผลแน่นอนนอกจากที่ว่ามาแล้วเราก็ยังเป็นอะไรอะไรอยู่อีกมากทีเดียวเป็นลุงเป็นป้าเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นผัวเป็นเมียเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นลูกจ้างเป็นนายจ้างและอื่นๆคิดต่อไปเองก็แล้วกันเพียงแต่รู้ตัวว่าขณะนี้เราเป็นอะไรเท่านี้ก็เป็นการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นไม่น้อยและน่ารักขึ้นมากแล้วคือการรู้ตัวตัวเองนั่นเองว่าเราเป็นอะไร นะก็ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะเนี่ยตรงนี้เป็นปัญหาเยอะมากนะครับ คนไม่ค่อยรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในฐานะอะไรเป็นอะไรมีประโยชน์อะไรทำอะไรได้นะ แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้คนเนี่ยหลงลืมตรงนี้ไปมากแล้วก็สำคัญตนผิดคิดว่าตัวเองเนี่ย มีเรียกว่ามีหน้าที่ในการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งนู้นสิ่งนี้คอมเมนต์นู่นนี่นั่นนะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นผลย้อนกลับมาสู่ตัวเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะเนาะ เขาบอกว่าเพียงแต่รู้ตัวว่าขณะนี้เราเป็นอะไรเท่านี้ก็เป็นการปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นไม่น้อยเลย คำถามคือตอนนี้เรารู้หรือเปล่าว่ารู้ตัวหรือเปล่ารู้จักตัวเองหรือเปล่าเนาะ คนที่ริทำอะไรเสียเสียก็เริ่มเสียกันตรงนี้แหละคือเริ่มด้วยไม่รู้ความจริงของตนเองว่าตัวเป็นอะไรหรือรู้แต่รู้ผิดรู้ไม่ตรงกับความจริงตัวเป็นเพียงนี้แต่เข้าใจว่าเป็นเพียงนั้นหรือเป็นอย่างนี้แต่เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเช่นเป็นลูกจ้างเขานานๆเข้าชักจะเผลอตัวคิดว่าตัวเองเป็นลูกของเขาจริงๆขับรถให้นายนั่งบ่อยๆชักลืมตัวคิดว่าตัวก็เป็นผู้มีอำนาจพอๆกับนายตัวเป็นศิษย์เขาพอมีความรู้มากเข้าหน่อยกลับคิดทะนงตัวว่าตัวเองเป็นผู้คอยตักเตือนสั่งสอนครูเรื่องของคนไม่รู้จักตัวเองมีอันจะคิดไปได้หลายอย่างคนที่ตกอยู่ในความมืดถ้ามืดขนาดมองไม่เห็นคนอื่นก็นับว่ามืดมัวแต่ถ้าลงได้มองดูตัวเองก็ไม่เห็นด้วยก็จัดว่ามืดมิดโอ้โห มืดมัวมืดมิดนะเป็นที่สุดของความมืดที่ว่านี้มืดนอกเรื่องของมืดในคือใจมืดก็เหมือนกันแต่ใจมืดเรียกว่าโง่คนโง่ขนาดไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็ยังไม่สู้กระไรนักหนาเพราะมันเรื่องของคนอื่นแต่โง่จนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครก็นับว่าเป็นยอดเป็นจอมของคนโง่ โอ้โหแรงมากเลยเนี่ยวิธีดูความมืดกับวิธีดูความโง่ใช้วิธีคล้ายกันคือต้องดูที่ตัวเองเป็นหลักถ้าใครรู้สึกว่าตัวชักจะเคลิบเคลิ้มลืมตัวหรือไม่ค่อยจะรู้ตัวเป็นอะไรแน่อย่างที่ว่ามาแล้วอย่าได้นอนใจเป็นอันขาดระวังชะตาจะขาดเสียต้องรีบแก้ไขอย่างน้อยที่สุดก็ให้รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไรไว้ก่อน ว้าว นะฮะก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะ อี พี นี้นะเพราะว่า เอาไปตกผลึกเอาไปคิดต่อได้เลยเอาไป analyze วิเคราะห์เช็คตัวเองได้เลยว่าตอนนี้เรามืดอยู่หรือเปล่านะเราโง่อยู่หรือเปล่านะครับถ้าโง่ถ้ามืดก็ถ้ารู้ตัวก็แก้ไขได้ถ้าโง่ถ้ามืดไม่รู้ตัวก็ยากเหลือเกินที่จะแก้ไขนะครับอ่ะก็โอเคนะครับ อี พี นี้นะหวังว่าจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าครับ